ายเลข 47 แม็กซี่ แม็กซี่ หาญสงคราม แม็กซี่เคยชนะการประกวดเวที Miss International Queen ในปี 2022 ค่ะ แต่ในฐานะดีไซเนอร์นะคะ ที่ได้รับรางวัล The Best Evening Gown ค่ะ มันเป็นใบเบิกทางให้เด็กแฟชั่นคนหนึ่ง มั่นใจในความสามารถตัวเอง และได้รับ offer มากมายจากแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลกทั้งในปารีสและนิวยอร์ก แต่แม็กซี่ก็เลือกที่จะกลับมาไทยค่ะ เพราะว่าถึงแม้กรุงเทพจะไม่ใช่ fashion capital แต่เรามีวงการนางงามที่โดดเด่น และไม่แพ้ใครในโลกค่ะ การกลับมาของแม็กซี่ได้นำไปสู่โอกาสมากมายในการนำ
แม็กซี่ พูดแบบนี้แหละ แต่ว่ามือไม่ต้องเป็นอย่างนั้น พูดปกติเลยค่ะ เรารู้ว่าหนูมีของมีจริตจักร้านหนูไม่ต้องแบบแอ๊บใส่ป้าไป
ก็การกลับมาของแม็กซี่นะคะ
เอาไมค์เอาไมค์ลงเอาไมค์ลงนิดนึง โอเค พร้อมฮึบขึ้นลูก ปล่อยของมา